ทำไมขอตัวนี้
พ่อบ่ลืมได้แล้ว
สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม
ไอติมป่าลุง ไอติมป่าลุง
แม่ย่าก็ซื้อติ๊บข้าวใหม่มาไว้พี่น้องเอ้ย
อาติ๊บ
ซื้อหาติ๊บหนึ่ง
บ่พอดอก
แล้วบ่เอาอีก เอาก็มีติ๊บสนิแล้วบัดนี้
อืมเอาสำนั้นแหละพอดีงาม
ติ๊บละร้อยสนิเนาะ
อืม
เอาสีเขียวนะ
ว่าสิพากันเข้าบ้านพี่น้องกับแม่ย่าไปซื้อ
หาซื้ออีกยัง
แม่นยาสอกยาสูบแล้วก็สิเป็นแว่นหวี
อืมเตรียมไว้
ธูปเทียนอาเทียนเนาะ
เทียน
อืม
พวกขาขี้เหรอ
แม่น เป็นสูบเพิ่นซอยซื้อมาเตรียมไว้ยังบ่พอจะไปหานำหลังพี่น้องเอ้ย
อย่ามาลืม
อย่ามันลืมมันลงมันลืมได้หลายมื้อไป
อืม
มามัมแม่มามัม
อยากนะลูก
เบิดแล้วเขาน่ะ เขาจะจกใส่เบิดบ่
ใช้ติ๊บนะใช่ได้สะใช้ติ๊บเขา
จานสี
ติ๊บช่องติ๊บตัวหน่อยดิ
สีชมพูเดี๋ยวบอกมันเป็นสีเอาสี
ปังได้ปะ ติ๊บห้ามนะ
เอาสีดิ
หึ
เอาสีสีสี
ทางหลังเจ้าอันนี้ใครบ่รู้ฮะ
สีฟ้า
เขาบ่ได้มาไหวบ่
มันมีนะ
มาหาสิกินข้าวบ่ลูก
ใช้ติ๊บเขา
มาแม่สิป้อนมา
คือบ่เห็นนะฮะ
ก็จังสิพากันเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยไปซื้อ
ไม่ไม่ได้พอได้มาบ่
เตรียม หึจักหน่อยบ่เข็มมา
พอได้มาบ่
เขาเห็ดแม่กระเบื้อแล้วนี่เห็ดเป็น
ใช่
นี่
อืม
เห็นปะ
มามามัมมามัมลูกชายเขาค่ะ สบายดีเด้อพี่น้องอีกรอบหนึ่งพี่น้องมาบ้านน้องแต้พี่น้องเอ้ยพาแม่ย่าเขามาบูชาแล้วก็มาซื้อของเนาะ
มื่อนั้นก็เขาว่าเขาบอกว่า
ซื้อเป็นแหวนเป็นหวีอะไรพี่น้อง
ไปแล้วบัดนี้
มาเฮือนสาวจอยมื้อนี้แวะเฮือนสาวจอยสาวจอยอยู่อยู่บ่
แล้วมา
จอยนอนบ่
มามา
เมื่อบ้านอ๋อโดยโดย
เนี่ย
เขาเมื่อบ้านสาวจอยนะสบายดีย่า
ไปแล้ว
โดยดีมีแฮง นางเขียวหมาก
ไปเลย
หึ
โอ้ย
หกเพื่อนหก
โดย
ยังปัดเพื่อนของเลย
อืม
โอ้ยถ้าจอยไปอยู่สิ
มา
สาวจอยบ่อยู่กับแพ้น้ำเล่าแหละบอกบอกน้ำเล่าหั่นแหละ
แก แกสังฆทานพระจอยไปเห็ดยังนะบ่
แม่นสาวจอยนั่นแหละ
เอาไป เห็ดยังนำไปแล้วเวียกงานนำไปแล้ว
เอา
บ่เห็นก็บอกให้เด้อ
มื้อวันมื้อวันศุกร์
ได้หมอ
อืม วันที่สี่
วันที่สี่แล้วก็ ตอนเพลสังฆทาน
ให้เราไปแต่เช้าเด้อสาวจอยนะ
ไป
บ่ไปบ่
บอกตัว แม่ตัว
แม่ตัว
เออบ๊ายบาย
เออก็บอกบอกตัวเอง
บ๊ายบาย
หึ
มาหอดบ้านนะพี่น้องเอ้ย มาหอดบ้านหอดเฮือนแล้ว ซื้อเลขกับบ่ถือพี่น้อง เบิ่งดูทะเบียนเฮือนนี่ ศูนย์เจ็ด เลขกับบ่ถือออกเลขอิหยังก็พี่น้องสามหกบ่ สามหกกับ แปดเจ็ด
นี่แต่เนาะ
อันนี้
อืม
อ
อืมืใช่
ม กับบ้านน้ำยาพี่น้อง อุตส่าห์แล้วก็สิออกไป โอ้เตะนะ ไป
ใหม่เข้าไป
อาจะเปิดไฟไว้บ่ จะเปิดไฟไว้บ่
บุญแล้ว
เปิดอยู่ไส
ก็นั่นน่ะผู้ใด ผู้ใดก็เปิดตั้งแต่อ้าวเปิดไฟแต่เช้ากู
อันนี้จังวะ
อ้าวกูก็ลืมเลย อันนั้นไปแล้วลืมถอดไฟเลย เออแต่ว่าลืม นี่คือกันเลย นี่บ่ได้นะ เลือดที่ถอดเนาะ
ก็บูชาพี่น้องจ้ะ เข้ามาในเฮือนก็มาปัดมากวาดพี่น้องเอ้ยถึงคนสิบ่อยู่กะ ปัดกวาดถูเช็ดไว้ จังบ่หกบ่เหือ หยังก็ปัด เฮาก็ถู ถูแล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่เสียว ไปซื้อของบัดนี้ เช็ดกวาดถูทำความสะอาด ข้างนอกข้างใน มันหนักขี้ฝุ่นนะบ่เว้าพี่น้องเอ้ย
ผมเอาออกอยู่บ่
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเช็ดกวาดถูก็ได้
สบายดีพี่น้องกลับกลับบ้าน กลับหน้าแล้วบัดนี้ เขาก็นอนอยู่ในร้อย
บ่ไก่บ่
ไป
ได้จักโต
ฮะ ช่องแม่ก็ผูหนึ่งไก่น้อยเด้หกตัว
เกลือมันแหละ
เยอะเลย มันบ่ได้ตั้งเลยเจ้าหนูพูด
ห้องทำด้วย
เฮ็ดคนเฮ็ดเนาะ
ขยะกระปิวมา ใส่ไฟไว้พี่น้อง
ใส่ซ้อนบ่ได้มุ่นเลย
แล้วอยู่เพื่อนผู้ใดเขียนมา แต่เพื่อน ใส่ไฟไว้หน้าบ้านพี่น้องเลย พอมันบ่มืด กลับมาแต่บ้านแล้วพี่น้องน้องหลีกับแฟนกลับมาแล้ว มามานอน เออ มามาค้นคืนเล็กน้อย มา ช่วยกัน โอ้ยอยู่นะ ติบข้าวกัดซื้อมาหลายติบมาได้พี่น้องเอ้ย พอ
นี่
ได้จักติบเลยเนาะแม่
เก้าติ๊บสิบติ๊บเลยถึงติ๊บใหญ่
เบิ่ง
เก้าติ๊บสิบติ๊บเลยเด้ ติ๊บติ๊บใหญ่
พ่ออยู่ดอกติบข้าวนะอื้อพ่อพ่อเฮาก็เก็บไว้เป็น
พอ พอแล้ว เก็บไว้
โอ้ออดมือแจกพุ่นเนาะแม่
อืม
ใส่ใส่ได้นี่
เอาแต่ถุงยางไว้
เก็บใส่กระสอบใส่ถุงยางไว้
เขามีเขาซื้อไว้เห็นบอกว่าผ้าก็ไปซื้อ
แม่น
ทิพย์ถูก
ติบข้าวงามได้พี่น้องติบข้าวก็ได้
อืม
นี่เขาทาเคลือบมัน อิหยังให้แล้วนี่มันเหลื่อมๆอ่ะ ตัวนี้ใบนี้แพงเพิ่นว่า
เอาก็ใส่ผ้าแล้ว ใส่ผ้าแล้วโซ่ติ๊บมันหน่อยกะ
เออนี่นะแม่เบิ่งตีนมันน่ะมันบ่หลุดง่ายคืออันเสือกยาง
เด็ก เขา เขาเห็ดผัก
เออตัวนี้ตีบของเฮาเลยนี่ นี่เฮาเลือกเอา ตัวนี้งามดี
มันหนักแพงกว่ากันเนาะ
แพงตัวนี้ก็ได้ ตีบละร้อยปลายพี่น้องเอ้ยตัวนี้กันสองร้อยบ่แม่เพิ่นว่านะแต่ว่าเพิ่นลดให้แปดสิบบาทเออร้อยแปดสิบ
อืม คุณรู้ป่ะ
อืมลดลดแล้วลดให้
เขาเคยเขาแน่ซื้อเว้นมันนี่ก็ซื้อน้ำผุนเด้
แม่น ซื้อซื้อไว้
เคยซื้อน้ำเหล้าแล้วก็รู้ให้อยู่
แม่นจ้ะ
ข้าประจำเลย
อืม
ซื้อมาไว้เถิดใส่
แม่น
จะคงจะคลองเองยังก็สบาย
เดี๋ยวเราเปิดลง เอาละ
ก็ตา
ก็มีหลายติ๊บอยู่พี่น้อง ติ๊บเก่าแน่ติ๊บใหม่แน่หั่นแหละ เด้ พออยู่ดอกติ๊บขาวก็ได้ อืม นี่ก็ติ๊บขาว ก็ไปตากไว้
อันแก๊สเพิ่งบ่ได้อุ่นบ่ตุ่มขึ้น
เอออันนั้นรถใส่ทานรถ ไว้ดิปะลุง
ไม่นะ
เอาเลยไหม บ่อยากเอา มันเหลือไปซื้อน้ำแข็งไปไปซื้อน้ำแข็งมา ได้ถุงเดียวบ่หรือสอง
อืม
ว้ายเนยเต็มเต็มเลย อืมกระทั่งแตกบ่ น้องรีบเฮ็ดหยังอยู่บ้านเนี่ย
ห้าปากเหี้ยว
ปอกงิ้วอืม ลงไปผุ่นเลยบ่ได้เมื่อสีสว่างซั่นบ่ แล้วแล้ว ให้มาหน่อยก็นอน ปอกงิ้วซอยหญ้าบ่ อืม ทาแป้งทางิ้ว
ถ้าวันย่างแหวนถ้าหัวกัน
อืมเดี๋ยว ยังน้องเนยยิ้มกระจอยกระจอยอยู่นะ
นี่มันและเงินจะทาครีมหัดเลย
ให้มานอนก็นอนรับปุยปุยเลยนอนหลับแรงอีกแล้ว เฮ้ยตื่นแล้วบ่นอนแต่เฮิงแล้ว
ให้มันคำคำ
มาวันค่ำๆเฮ็ดได้เพิ่นจังรับนะพาเพิ่นขี่รถบ่ แล้วรับ เมื่อวานนี่คือกัน พาขี่รถแล้วก็รับ
เลยแล้วค่ะกินดอกแล้วครับ
อืม
ถ้าขอกินน้ำเด้อ ไอ้ไอ้ดอกกินน้ำให้ไอ้ดอกนะ
เพิ่นยังอ่อยหาแย่ค่ะบ่แดงบ่
เนื้อ
ให้กินน้ำเด้อ
เดี๋ยวถามแม่เฒ่ามากก่อนจังรับข่าวดี
ไปรับ
โอ้พ่อใหญ่อ่อย
แม่บ่แจ้งบ่ได้ก็มาหับข่าวดีเด้อ
เฮียมันได้กินแรงต้นงิ้วต้นงิ้วพ่อใหญ่อ่อยต้นงิ้วเขานั่น ต้นงิ้วแคมเทียงเขานั่นมีหังมัน จังไรแม่สันใหญ่ไปจังมัน เธอเราบริความไป
ยังไปคืออยากเราคือขับที่คือว่า
แล้วข่อยมาซักส่วนแดงนะสิเป็นหวัดอยู่ดอก
เหมือนสังฆทานนี่พี่น้องเอ้ยสิบอกพี่น้อง
สบายดี มีไอติมนำ
ไอติมหนึ่ง
ถังหนึ่ง
หนึ่งทางแจก ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อ
ไปสิกินไอติมกินมื้อคืน ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเพิ่นที่ซอยอัน
ไอ
เพิ่นก็ซอยอัน
หารถ
ค่ารถ
แม่น
หรือว่าเพิ่นหารถให้
แม่น
ส่งเข้าฮอดด่านมุกนั่นแหละ
แม่นแล้วก็เพิ่นนั่นซื้อไอติมให้อีกมื้อ
ซื้อไอติมแล้วก็ เพิ่นก็ซอยมาหลายหลายอีหลีจนว่านับจนแทบ
แม่น
<laughs> จนนั่นน่ะพู้นแหละเนาะเพิ่นซอยหลายหลาย
สาธุเนาะขอให้บุญค้ำนำสู่อยู่ดีไม่แห้งเด้อคุณยายเด้
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยาย
อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พอน้องหลีดไปยังไปแล้วพอ ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสักนิดพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณที่มาเบิ่งมาส้มน้องหลีดเอาน้ำแล้วแต่แวงแต่เว้นหน้าขาวเปิ้นเปิ้นเลย ย่าบ่ตื่นบ่ย่า บ่บ่ได้เห็นบ่เห็นกันนำสามสี่มื้อบ่แล้วก็ลง มื้ออื่นนี่นั่น ไปไสอยู่
มื้ออื่น ที่เขามาห้างก็มีเอาเนี่ยไปสอบนะ
มื้อนี้ตอนเช้านะพ่อเข็มสิพาไปแก่เตียงเด้ออยู่บ้านเด้อแก่เตียงกับแก่ตู้เย็น เนยนัชชาข้าวน้ำบ่
โดย
โพูนน่ะสูบละไทยเด้ออย่าเก่า
สืบอะไรเลยไทยเลย
เราไปก็สิบ่ได้สูบสูบกิ่งเดียวแหละเพราะว่า ถ้าพอแล้วสิเอามาให้เปลี่ยน อยู่บ้านใหม่
เหนื่อยตายแล้ว
มื้อนี้ก็ เข้าบ้านก็กวาดถูทำความสะอาด ไว้
เนี่ยมึงไม่ตายถาแล้วนะว่าใครสืบไทยนะ
ปัดไว้